มาแล้ว พระสี่รูป อื้อหือ นั่งรับ นอนรับเลย ไอ้สองข้าว ข้าวปั้นกับข้าวจี่ ยุงเยอะ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
มาเร็ว ปั้น โอ้โห เรากลางถนนเลยปั้น ไปเข้าบ้านเร็วเร็ว ปั้นครับ นี่พี่ พี่ปุย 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 มาบิณฑบาตกับหลวงพ่อทุกเช้า ทุกวัน พี่ปุย แล้วก็มีตัวพี่มอม พี่มอมไม่มามั้งวันเนี้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็มารับพรด้วยกันเช้านี้นะคะ ขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะคะ ขอให้บุญหนุนนำในทุกๆสิ่งนะคะ ไป ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ไปสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็จะไปส่งลูกสาวไปโรงเรียน ข้าวจีหนู เข้าบ้านลูกเร็ว ไปลูก ไปเข้าบ้าน เร็วๆลูกเร็ว เข้าปั้นเข้าบ้านแล้วลูก เร็ว ไป ไปนะ <laughs> ไปไปลูกไปเร็วหนูไป เร็ว เร็ว มาแล้ว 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 ไปลูกชายเข้าบ้าน เร็วๆ ปั้นครับ ไป เร็ว มาสิ เร็วๆ ป้าเร็ว ปั้น เร็ว ไปลูกมา เร็ว นำหน้าเลย ดีๆลูก นี่เป็ดเทศ เป็ดเทศ ไก่หางกุด นี่เป็ดไทย เป็ดไทยมีตัวเดียว เป็ดไทย ปั้นครับ ไปหนูไปขึ้นกินอาหารเร็วปั้นเร็ว ปั้นครับ ปั้น ไปลูกเร็วๆมาลูกไปสิขึ้นลูกไปเลย น่ะดูเจอน้องครูน้อง ลงเห็นไหมล่ะ เจอน้องลงปั๊บเลย ข้าวโพดหนูจะไปโดนเขาลูก ข้าวปั้นน่ะ ไปมาลูกเร็วหนูมาขึ้นมาลูกมาเร็ว มากินอาหารมาที่แม่อาหารให้กิน ปั้นครับ ไหนล่ะ เออกินเออกินกินกินลูกกินนะ ไม่จะค่อยจะขึ้นมาเราอะลูก ไม่ได้พอป่ะเออพอกินอ่ะกินนะกินนะ ข้าวโพดไม่ต้องมายุ่งกับเขาเลยพี่เอากินอาหาร เราอะ ไม่ต้องไปโดนประตูเขา ดูดู โพด ไม่ต้องมายุ่งกับพี่เขาเลยเราพี่เขากินอยู่ ไม่ต้องมายุ่งกับพี่เขาเลย เขาปั้นเขากินอาหารอยู่ลูก